ดูจานแล้วตอนนี้
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
เต็มหน้าเต็มตาเลยไปก่อน
ได้หลังวะ
มีช่องว่างอยู่
ขึ้นเอาไหม
ครับก็คลิปนี้ก็สวัสดีทุกท่านนะครับนี่มีเด็กเมืองกรุงมานะครับ เขาก็จะมาตีมิ้มนะ
ครับ
นี่ครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซียนมีมนะครับ เขาไปอยู่เมืองกรุงมานานครับ ในช่วงสงกรานต์
ย้อนวันมาหน่อย
นี่คือตากล้อง
ครับ
วันนี้จะมาหาสักหน่อย หามีมนะครับหากอไผ่ วันนี้จะโดนหรือเปล่าล่ะ
ก็กี่แน่
ไป
นี่จะโดนที่ตัว
กอไผ่เยอะอยู่ ยังไม่เจอเลยครับ
ยังไม่เจอครับตอนนี้
หายากจังเลย ไกลยากเนี่ย
ครับ
ไม่หาแล้วเป็นไกล
เอาลูกสมุนเราไปไหนแล้วไอเอ๋อ นี่ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเราเข้ามาในป่า นี่ครับบรรยากาศดีครับ เราดูกันต่อครับว่าจะเจอสักกี่อันครับหรือว่าจะไม่เจอครับ จะข้ามไปดูฝั่งโน้นครับว่ามันมีเปล่า นู่น
ต้องไปหาที่แรงๆไง
นี่ครับเราก็ได้ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นป่านะครับ
ดูบนก่อนดิ ไปเลย
ไม่โซนนักต้องได้ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนเอาหมดอ่ะ
เอาให้เจอก่อนอะ
แต่ขอให้เจอก่อน
ถ้าไม่เจอนี่แปลกไม่มีสักหลังเลยวะ หลังใหม่หลังเก่า
เอาจริงปีนี้กูแทบไม่เห็นมิ้มเลยนะ ทำไมกูเห็นคนในเมืองพิโลกแม่งโพสเอาโพสเอาวะโพสในเพจพิโลกอ่ะขายเอาขายเอา
นี่อยู่หมายกลางนานะครับ มันเป็นคลอง ที่ยังเหมาะไอ้จอดรถ เฮ้ย นี่ครับเปลี่ยนหมาย เจอแล้ว
หัวน้ำปูนเลย
เฮ้ย
ใช้ได้ว่ะ
ต้องนี้ดิวะ
Okay.
โอ้ย
นี่ครับชมตอนนี้เจอหลังนึง
นี่ครับ
ดอกเดียวพอแล้ว
เจอแล้วนะครับ
มีไม่ได้ดูขนาดนั้นหรอกสแกนมา
ไปกันนะ นี่ครับเตียนได้ทำการซับซูมแล้วนะครับนู่นในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ
นะครับ มิมดุครับรังนี้
ข้างหลังมีโผล่วะข้างหลังมีโผล่
ไม่มีมีหน่อย ตรงคอครับ อันนี้แพ้ครับอาการแพ้
ในการตาบวมตั้งแต่ที่บ้านนะครับ
คิวถอยไปไกล
หน่อยน้ำมันไม่เยอะ
เยอะเยอะ
วิ่งมาต่อหน้าเลย
ไปเลยคิว
วิ่งอยู่ตรงหน้า
ดุครับตอนนี้เต็มกล้องเลย
โอเค
เฮ้ยเฮ้ย
ใจ
เย็น
บ่นอ่ะ
ที่หลังที่ได้เลยเนี่ย
ไปมันน่ะเนาะ
ดูจานครับตอนนี้
<laughs> ไม่ไหวแล้วครับ
เต็มหน้าเต็มตาเลยดูดิไปก่อน
ได้ล้างว่ะ
มีช่องว่างอยู่
ขึ้นเอาไหม
ยังมีตัวไหม นี่ครับคือการจกกระเป๋านะครับ <laughs> มิมถึงมิมจะดุเราก็ต้องจกกระเป๋าไว้ก่อนเป็นสไตล์ครับ
ไว้คันหน้าคันยังไง
ยี่แม่งต่อยทะลุมือถุงมือว่ะ
ตามหัวมาเต็มเลย
ดีนะน้ำเยอะ
ทำไม
ล้างได้เลยล้างได้เลย เหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไปเคลียร์ฮะ
อ๋อเห็นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ใหญ่อยู่
เออใหญ่อยู่ ว้าวยากว่ะ
อยู่ข้างบนเลยตรงกลางเลย
นี่ครับพวกพี่เขากำลังขึ้นไปนะครับหลังใหญ่ครับดุด้วยครับ
โคตรลึกเลยครับ
โคตรลึกมากครับลึกมากครับนี่ผมก็เป็นคอย safety อยู่ข้างล่างครับ
ตอนนี้พร้อมตัดแล้วครับดูหลังครับ
ติดอะไรวะ
นี่ครับผู้ชมไม่ติดดึงออกเลย อ้าวแล้วคิวจะรอรับได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยที่กูกลัวมันนะดิ
วันลืมเลย
โบกควันนี่เอา
อุ้ยเชี่ยหนัก
หนักตึกเลยครับตอนนี้
หนักตื้อเลย
เดี๋ยว ถือไว้นิ่งๆไว้ก่อน คิวถือกากมะพร้าวดีๆ
หลังนะครับคุณเห็นหลังแล้ว
ไปเร็ว
หลังออกมาแล้วครับ หลังค่อนข้างที่ใหญ่ๆเลยนะครับ
ลองครับพี่ก่อน
เดี๋ยวให้มันเมาส์ก่อนให้มันเมาส์ก่อนไปเขี่ยหลังตับเลยใช้ได้เลยครับ
น่าจะเมาแล้วแหละ
ใหญ่ด้วยดิประเด็น
คุ้มอ่ะดูเหมือนเล็กนะเว้ยดูเหมือนลางกลางแต่พอขึ้นไปนี่แม่ง
เดี๋ยว
จัดผลไหมน่ะ
ทำได้ไง
จัด
นี่ครับก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับได้มาบนหลังทะเบ้งนะครับ รับรองครับอร่อยแน่ครับกลับบ้านไปมีแซ่บนะครับ
วันนี้ครับ เป็นไงวันนี้หนุ่มเมืองกรุง ฮะ
สุดยอดครับ โหกว่าจะเอาได้แต่กว่าจะหาได้ใช่เรื่องง่ายเลย
โอ้ใหญ่กว่าหน้าเฮ้ยเนี่ยดูดิ
โอ้แล้วมาเจอรังนี้ไปหูสุดๆครับ
ต่อยแม่เลย
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ใช้ได้ใช้ได้
โคตรใหญ่ครับหลังนี้โอ้โห2 กิโลได้ครับรวม
ดูดิ ขนาดมือใหญ่กำใหญ่อะโห
กลับไปคูอร่อยแน่แซ่บ หลังนี้เนาะใส่ใบตองปิ้งนะแม่
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ